หนังสือโชคขายดีด้วยนะขายดีจนโชคไม่มีเลยอ่ะ
ตามหาไม่ได้แล้วเนี่ยอาจารย์
ยากครับ
หมดแล้วใช่
ไม่มันคือฮวงจุ้ยสากล ที่ตลาดจริงเขาใช้กันแต่เราไม่รู้ จริงๆอ่ะฮวงจุ้ยโชคเป็นสไตล์เนี้ยเพราะโชคออกแบบเรื่องโรงแรมรีสอร์ท ห้างอะไรอย่างเงี้ยนี่คืองานโชคก่อนหน้านี้เลยแต่ไม่มีใครมานั่งรู้กับโชคคือทุกคนอ่ะเวลาเรามองว่าเราไม่ได้เอาดีทางด้านฮวงจุ้ยจะมองว่าเรากระจอก แต่หารู้ไหมในวงการที่มันเป็นคนทำงานจริงๆอ่ะเขาเชิญแต่เราทั้งนั้นเลยนะ พี่ครับลองเราสำเร็จน่ะในการใช้วิชาแต่ไม่ใช่สำเร็จจากการใช้วิชามาหลอกแดกคนนะ เช่นมาหลอกแดกลูกศิษย์มาหลอกแดกสร้าง เอฟ ซี สาวกลัทธิอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่สร้างความสำเร็จเอาฮวงจุ้ยมาสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองจนรวยจนมีธุรกิจนู่นธุรกิจเนี้ยกลายเป็นว่านั่นต่างหากที่เราว่าพิสูจน์จากวิชาและที่สำคัญก็อย่างที่ยืนยันไงโชคเป็นซินแสคนเดียวในเมืองไทยที่รับประกันผลงานฮวงจุ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครมาแหกอกโชคได้ เพราะเวลาพี่เห็นใน skill กับมัน มันไปได้มากกว่าฮวงจุ้ยที่พี่คิด มัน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 คือทุกงานมันสำเร็จนะใครทำได้อย่างโชคบ้างล่ะ เพราะโชคไม่ได้แก้ฮวงจุ้ยบางครั้งโชคแก้ปัญหาก่อนก่อนมาแก้ฮวงจุ้ยอีกนะอันนั้นต่างหาก เพราะสุดท้ายถ้าเราตกผลึกแล้วเราจะเข้าใจกับมันว่าบางครั้งฮวงจุ้ยไม่ใช่ปัญหาแต่เราเสือกทำให้มันเป็นปัญหาหนักกว่าเก่า แค่นั้นเองเช่นบ้านกับคนไม่เข้ากันอย่างนี้เป็นไงบ้างใช้วิชาหลอกแดกคนอย่างนี้ พี่ครับให้ดูความอัปยศของศาสตร์เลยดีกว่า หยิบแผ่นม่วงขึ้นมา พี่สาวครับพี่สาวจดเพิ่มนะประตูตู้โต๊ะเตียง ควรทับตำแหน่งดี ประตูบ้าน ตู้เซฟโต๊ะทำงานเตียงนอนควรทับตำแหน่งดีของบ้าน เตาไฟห้องส้วมควรทับตำแหน่งร้าย พี่ครับลองดูนะครับฮวงจุ้ยหมายเลขสาม บ้านหมายเลขสามเห็นไหม พี่ลองดูสิทิศหน้าบ้านเป็นไงบ้างภัยพิบัติมรณะห้าผีไหม เฮียแล้วกูจะเปิดเข้าบ้านยังไงวะ เข้าใจนะ แล้วกูจะเข้าบ้านยังไง กฎฮวงจุ้ยบอกไว้ว่าเข้าหน้าบ้านตรงๆได้พลังร้อย เปิดประตูเข้าข้างบ้านได้แค่ห้าสิบเข้าหลังบ้านบอดพลังไม่มีพลัง ดังนั้นถ้าเจอวิชานี้ไปขัดแย้งกับปฐมบทฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยปฐมบทของฮวงจุ้ยนะครับเราเรียกว่ารัฐธรรมนูญฮวงจุ้ยคือความสมดุลที่เหมาะสม แต่วิชาย่อยพวกนี้เป็นกฎหมายลูกเข้าใจไหม ดังนั้นจะใช้กฎหมายลูกคุณก็ต้องไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญเข้าใจไหม ดังนั้นนะรัฐธรรมนูญของฮวงจุ้ยคืออะไรไหมทุกอย่างต้องสมดุลลงตัวและเหมาะสม นี่คือที่มาของรัฐธรรมนูญบอกว่าเข้าหน้าได้ร้อยเข้าข้างได้ห้าสิบเข้าหลังบ้านบอดพลังแปลว่าศูนย์ พี่ก็ลองนึกภาพดูถ้ามันเป็นวิชานี้ขึ้นมาล่ะ ทิศหน้าบ้านไม่มีให้เข้าเลยเห็นไหม สุดท้ายพี่ก็ต้องไปเข้าข้างบ้านไม่ซ้ายก็ขวา เข้าใจเหตุผลไหม แล้วมันตลกไหมล่ะถ้าเป็นอย่างนั้นฟังใหม่นะครับถ้าพี่ซื้อบ้านในบางกอกบูรวาดเป็นบ้านเดี่ยวนึกออกไหมครับลงรถตัวบ้านเข้าใจไหมครับ แล้วบอกว่าให้เข้าข้างบ้านอ่ะ กูจะระเบิดตรงไหนระเบิดข้างนี้เหรอก็เป็นมุก ก็เป็นพันเป็นเป็นเป็นที่นั่งเป็นห้องรับแขกจริงไหมครับต้องเดินอ้อมหนักกว่าเก่าระเบิดลงรถเหรอก็ไม่ได้เพราะอะไรไหมครับเพราะตัวลงรถอ่ะมันเป็นพื้นที่ส่วนขาด วิชากำลังจะสร้างปัญหาให้กับคน หรือว่าคนหาแดกกับวิชาเพื่อสร้างปัญหาให้คน ยิ่งขึ้นแค่นั้นเอง อ่ะแค่สามอันเดียวบ้านหมายเลขสามก็หาว่าฟุกบ้านหมายเลขหกอีกดูซิ ห้าผีภัยพิบัติมรณะอีกไหม สามทิศหน้าก็เข้าไม่ได้อีกเห็นไหม สุดท้ายวิชาฮวงจุ้ยกระเตงก็เกิดขึ้น เคยเห็นไหมบางที่ ประตูบิด ก็หมายว่าประตูมันต้องเป็นระนาบจริงไหมครับก็เว้ามาเป็นประตูบิดเฉียง บิดประตูแทงก็เอียงไปสมมติประตูต้องมาแนวระนาบอย่างนี้ไหมครับแต่เขาเฉียงประตูขึ้นมาอย่างเงี้ย เปิดเข้าเปิดออกก็ยากขึ้นไปอีกเห็นไหมเพื่ออะไรเพื่ออ้างว่าเลี่ยงองศาที่ไม่ดีด้านหน้าตรงนี้ไงก็เลยเปิดประตูบิดแสดงว่าสุดท้ายก็ยึดวิชาเป็นสรณะหลัก แล้วก็กระเตงตัวเองให้เกาะกับวิชา แต่หารู้ไหมว่าเสียพื้นที่หน้าบ้านไหม ไอประตูบิดเนี่ยยุค ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนนี่ใช้กันเยอะมากเลยรู้ไหม ร้านร้านตัดสูทร้านเสื้อผ้าร้านขายอาหารทะเลอะไรก็แล้วแต่ร้านขายอาหารเยาวราชอะไรต่างๆแล้ววันนี้เป็นไงบ้างเจ๊งไปเกือบหมดแล้วเห็นไหม นี่คือความเป็นจริงมากกว่าแสดงว่ามึงบิดยังไงถ้ามึงไม่บิดให้เข้ากับกระแสณปัจจุบันตายหาทุกธุรกิจ ถ้าจะลุ้นว่าบิดประตูไปบิดธุรกิจเองให้เข้ากระแสหรือตามกระแสดีกว่าไหมข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนะ ดังนั้นกลายเป็นว่าเห็นไหมครับบ้านหมายเลขสามบ้านหมายเลขหกก็กลายเป็นว่าอะไรรู้ไหม ต้องห้าม ถ้าซื้อแล้วนะครับหน้าบ้านจัดอะไรไม่ได้เข้าประตูไม่ได้ ประตูที่ร่ำรวยควรจะเข้าในตำแหน่งเจริญ ตำแหน่งดีๆแต่เผอิญว่ามันต้องเข้าด้านข้างเพราะหน้าบ้านเป็นตำแหน่งร้ายหมด
ยิ่งเป็นตึกแถวก็หมดสิทธิ์เลยใช่ไหมครับ
พี่ครับมันก็หมดสิทธิ์นั้นขีดจำกัดมันมีพี่ครับไม่มีหน้าบ้านอันใดนะพี่ที่เข้าข้างถ้าตัวบ้านอย่างชัดเจน ถ้าเราคิดว่าต้นแบบฮวงจุ้ยคือพระราชวังต้องห้าม พระราชวังปักกิ่งอ่ะมีประตูพระราชวังเห็นไหมครับตั้งแต่ประตาประตูท่านประธานเหมาเห็นไหม ตรงไปเลยก็ประตูวังตรงไปตรงตรงไปครับไม่มีอะไรบิดข้างเอียงข้างหรือหันไปปรับองศาดีทิศทางดีมันไม่ใช่อย่างนั้น สุดท้ายนะครับฟังไว้ก่อนนะ จีนมีมณฑลใหญ่ มณฑลแต่ละมณฑลหรือเมืองของจีนแต่ละหนึ่งเมืองใหญ่กว่าประเทศไทยอีกนะครับ พี่รู้ไหมครับในมณฑลนั้นก็มีหลายจังหวัดหลายภาค พูดง่ายหลายอำเภอพูดง่ายๆนะครับพี่รู้ไหมครับว่าเขาก็มีวัฒนธรรมและความเชื่อหรือศาสตร์ฮวงจุ้ยแต่ละแขนงที่ต่างกันไปเลยว่าศาสตร์พื้นบ้านดั้งเดิมของแต่ละคน แล้ววิชาทุกวิชาที่สอนเนี่ยรู้ไหมครับเป็นคนละสำนักกันนะ แต่เราเชื่อเป็นวิชาฮวงจุ้ยเหมือนกันมันน่าจะอยู่รวมกันเป็นฮวงจุ้ยเดียวกันหมดแต่เป็นวิชาที่ต่างสำนักกันเลย ฮวงจุ้ยดึกดำดื่ก่อนจะยึดถือในคำว่ารูปลักษณ์ จะอ่านมงคลเป็นสัญลักษณ์รูปลักษณ์ดังนั้นพยายามตั้งมังกรตั้งปีเสียตั้งเทพตั้งอะไรเห็นไหมครับเอาสัญลักษณ์ความเป็นมงคลสำนักฮวงจุ้ยสำนักรูปลักษณ์ฮวงจุ้ยสำนักรูปลักษณ์ในจีนจะไม่ใช้เข็มทิศจะมองทุกอย่างเป็นนัยยะที่ตั้งแล้วมีมงคลยังไงบ้างมงคลอย่างเงี้ยนะครับหนีไม่พ้นอะไรที่วัดจีนมี ศาลเจ้าจีนมีก็เนี่ยแล้วก็สืบทอดมาเป็นคนไทยด้วยเห็นไหม ต่อไปก็ฮวงจุ้ยอะไรอีกฮวงจุ้ยทิศจริง ฮวงจุ้ยทิศจริงเนี่ยครับจะเน้นพลังจากทิศต่างๆไม่เน้นในคำว่ารูปลักษณ์ จะเน้นจากทิศจริงต่างๆว่าทิศนี้เรื่องอะไรมีพลังอะไรกระตุ้นอะไรต่างๆเป็นไงบ้างอันนี้เรียกว่าฮวงจุ้ยทิศจริง แม้แต่วิชาอัฐเรือนหรือดวงคนดวงบ้านเนี่ยก็เป็นฮวงจุ้ยทิศจริงด้วยนะครับ แต่มันยังไม่ใช่ฮวงจุ้ยสากลเพราะฮวงจุ้ยสากลจริงๆจะเล่นกับจิตใต้สำนึก คำว่าเล่นกับจิตใต้สำนึกในที่นี้คือเล่นกับอะไรรู้ไหมครับทำแล้วนะมีผลต่อความรู้สึกความต้องการของคน ที่เราเรียกฮวงจุ้ยสากลแต่โชคตกผลึกจนเข้าใจกันว่าฮวงจุ้ยชั้นสูงที่เรียกว่าฮวงจุ้ยพิฆาตกิเลสตัณหา ที่แปลว่าจัดแล้วลูกค้าเพิ่มจัดแล้วปิดการขายได้จัดแล้วรวยขึ้นจัดแล้วยอดขายดีขึ้น ก็เลยเข้าใจตรงกันมันก็ว่ามันคืออะไรก็เนี่ยเนื้อหาจริงๆของโชคในคอร์สที่พยายามสอนเนี่ยเป็นสอนที่น่าเบื่อสำหรับโชคมาก เพราะมันต้องสอนวิชาฮวงจุ้ยที่ตลาดเช้า